สวัสดีจ้ามาดูบนอีกสูตรแม่นๆก็ไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าดูกันเลยดูกันเลย โอ้ยเหียนติดทางเสียงรถขนาดเลย ประจำวันที่สิบสองทับ ที่สิบหกทับสิบสองทับหกหก บน เสียงรถดังเลยจักหน่อยเพราะว่าเหียนติดทาง เวลาเลิกงานเนาะ เวลาเลิกงานเลิกงาน เอาที่เจ็ด สี่สาม เก้าห้าหนึ่ง หกสามเราใช้หลัก หน่วยบนบวก หกคงที่ ใช้หลักร้อยหลักหน่วยบวกสองคงที่ ง่ายๆ ไวๆ เก้าบวกสามบวกหก เก้าบวกหนึ่งบวกสาม บวกสอง เป็นมืดเป็นบทแจ้งโอ้ยบทแจ้งนี่เอง สามบวก เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าค่า x คือหนึ่งตัวนี้บวกห้าบวกเจ็ด เก้าบวกเก้าแล้วสิบบวกห้า ห้าศูนย์เจ็ด จับคู่ก็คือแปดห้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด จะประมาณนี้นะคะ เสียงรถเวินๆ ไม่ได้ปิดประต่างๆเขาเนาะ เลขที่ออกไปก็คือเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ ต่อมาก็คือ ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ ล่างไปที่หนึ่งสี่ เก้าบวกสี่บวกหก เก้าบวกศูนย์บวกสี่บวกสอง สี่บวก หกเป็นสิบได้เก้า ศูนย์ สี่ห้าหกหกบวกเก้าเป็น เหมือนเดิมเนาะเหมือนเหมือนงวดที่แล้วศูนย์เจ็ด จับคู่ก็คือ เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด เลขหลักร้อยก็คือศูนย์ บวกสี่ บวกสองเป็นหก หลักหน่วยบวกสี่บวกสอง หลักหน่วยบวกสี่บวกสองบวกสี่บวกสอง จะได้หลักร้อย ก็คือศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์ สี่เก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดโอเค แค่นี้แหละเราเน้นตัวไหนเท่านั้นแหละ เลขออกแล้วมันแม่นที่สุดแต่ยังไม่ออกละปวดหัวตึบแหละกลัว จะเอาหมดมันก็เยอะเนาะ แต่ก็เอาหมดแล้วเลขแค่หกหางสองตัวถูกก็ยังดีสามตัวไม่หวังเท่าไหร่ ไม่มีหวังแต่ก็หวังอยู่ แต่ก็ไม่เข้า เพราะว่าไปเน้นแปดสาม เก้าห้าอย่างนั้นน่ะไปเน้น เก้าสี่เอาสุดๆเลย เก้าสี่เอาเต็มสปีดแต่ไม่เข้ากับแปดสาม ต่อมาก็คือเลขที่ออกก็คือ สุดท้ายท้ายสุดที่เราจะเอา สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ล่างไปที่เก้าหนึ่ง ใช้หลักร้อยหลักหน่วยหลักหน่วยล่าง บวกสองนะคะตัวนี้ ใช้หลักหน่วยล่าง บวกหกตัวนี้ ก็คือศูนย์บวกหนึ่งบวกหก ศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งเลิกงานค่ำไม่ได้ยินเสียงเลย หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด แปด จะมาไหม เจ็ดบวกสองเป็นสาม เป็นศูนย์ <laughs> เป็นศูนย์ด้วยค่ะเด้อ เป็นสามได้จังไหน ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง <laughs> เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ จับคู่ก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดห้า แปดสอง หลักร้อยของเราก็คือเจ็ดบวกสี่นะคะ ได้หนึ่ง บวกสองได้สาม ถ้าเจ็ดบวกสองก็คือ เจ็ดแล้วแปดเก้าได้เก้า กันไว้ที่เก้าเนาะ หรือว่าหก เลขคี่เนี่ย ถ้าออกคู่เราก็ผิดเพราะว่าหลักร้อยเราบวกสี่บวกสองบวกเลขคู่ จับคู่ก็คือ เน้นเน้นตัวไหนตัวไหน นี่เนาะ กัน เจ็ดศูนย์ กันไว้เจ็ดที่เจ็ดศูนย์ ก็คือเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเอาคือบ่เห็น เอาเลื่อนเลื่อนมาตรงนี้เนาะ เจ็ดเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสอง สามเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวนี้นะคะใครชอบมั่ง เน้นไปที่เจ็ดสองลองเจ็ดศูนย์ แต่ทุนเยอะเอาหมดแหละเพราะว่าแค่หกหางเอง ตัวละร้อยก็ได้แล้ว <laughs> สามใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาสามใบข้างบนหรือเน้นแต่แค่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองอย่างละใบถ้าฟุกถูกก็ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย นี่นะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์จะมาไหม หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง หรือจะมาเจ็ดเจ็ดสองเบิ้ลหน้าเลย เจ็ดเจ็ดสองก็ไม่แน่เนาะ เพราะเราไม่ได้ปลูกมันไว้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง สองหางนี่เลยค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นี่แหละ แต่มักเจ็ดสองขนาดนะ ชอบเจ็ดสองนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า